แผนการรับโบนัสจากบริษัทกอนิกาเทวีนะคะ กาแฟ 1 กล่องบรรจุ 15 ซอง ให้คะแนน 150 คะแนนนะคะ จากราคาปกติ 495 บาท เมื่อซื้อตั้งแต่ 3 กล่องขึ้นไปนะคะ จะรับราคาสมาชิกทันทีนะคะ เหลือเพียงกล่องละ 400 บาท หรือคุณจะคละกับชาไทยของเราก็ได้นะคะ 1 กล่องบรรจุ 10 ซอง ราคาปกติ 385 เหลือเพียง 295 บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อสั่งซื้อ 3 กล่องใน 1 บิลนะคะ รับสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกฟรีทันทีนะคะ สามารถเข้าไปที่ลิงก์ของบริษัท หรือว่าจะให้แอดมินกรอกรายละเอียดในการสมัครให้ก็ได้นะคะ โดยรายละเอียดในการสมัครสมาชิกนั้นใช้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะคะ ส่วนเรื่องของบัญชีธนาคาร เดี๋ยวเอาไว้ให้คุณได้เงินจากบริษัท ซึ่งคุณจะดูจากในระบบได้ แล้วคุณค่อยมากรอกทีหลังก็ได้นะคะ ตำแหน่งและการรับเงินปันผลกันบ้างนะคะ ของเรามีทั้งหมด 5 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกเริ่มต้นที่ Silver นะคะ โดยที่ทุกกล่องของกาแฟและชาจะมีคะแนนให้ตามที่แจ้งไป เมื่อสั่งซื้อครบนะคะ สามารถสะสมได้โดยไม่จำกัดระยะเวลา ครบ 1,800 คะแนนหรือว่า PV เนี่ย เราจะเริ่มคำนวณเงินปันผลคืนให้ทันทีนะคะ ตำแหน่งเนี่ยขึ้นแล้วก็ไม่ตกด้วยนะคะ 2 วิธีค่ะในการขึ้นตำแหน่งวิธีแรกนะคะ เลือกตำแหน่งที่คุณพอใจคุณต้องดูศักยภาพแล้วก็เงินในกระเป๋าของคุณด้วยนะคะ ว่ามีขนาดไหน สามารถสั่งซื้อและขึ้นตำแหน่งได้เลย เริ่มต้นตั้งแต่ 12 กล่อง ก็จะได้เป็นตำแหน่งแรกหรือตำแหน่ง Silver และตำแหน่งสูงสุดนะคะตำแหน่งที่ 5 คือตำแหน่ง Crown Diamond นะคะ โดยที่เปอร์เซ็นต์ในการจ่ายเงินปันผลเนี่ยจะดูจากตำแหน่งที่เราอยู่ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีตกสะสมได้ คือวิธีที่ 2 นะคะ ในการจะขึ้นตำแหน่งสะสมได้เลยค่ะ ไม่จำกัดระยะเวลาแฟร์มากนะคะ สินค้าหมดเมื่อไหร่มาสั่งดื่มเพิ่ม แล้วก็สะสมการขึ้นตำแหน่งไปด้วยนะคะ ตัวอย่างการสะสมการขึ้นตำแหน่งนะคะ เช่นว่ารอบนี้คุณเปิดบิลสั่งซื้อกาแฟที่ 12 กล่องนะคะ คุณจะขึ้นสู่ตำแหน่ง Silver ทันที โดยที่ตำแหน่ง Silver เนี่ยจะรับอยู่ที่ 20% หลังจากนั้นในอีก 1 เดือนถัดไป คุณมาสั่งซื้อเพิ่ม คุณรู้แล้วว่าตำแหน่ง Gold เนี่ยจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 4,500 PV นะคะ 4,500 PV ปั๊บคุณก็สั่งซื้อเพิ่มอีก 18 กล่องนะคะ คุณจะขึ้นสู่ตำแหน่ง Gold เปอร์เซ็นต์ในการรับโบนัสของคุณจาก 20 ก็จะเพิ่มเป็น 25% ทันทีนะคะ